คือปกติอะถ้ารถที่แบบใช้มาแบบเลขไมล์ขนาดนี้คันนี้นี่ สวยจริงๆ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ALTIS ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ เรียกร้องกันมานานนะครับสำหรับ TOYOTA ALTIS นะครับวันนี้เรามีมาให้แล้วคันนี้นี่เป็น TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นคันนี้เนี่ยเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆเลยนะครับคันนี้รถเดิมๆแห้งๆเลยครับสีนี่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆภายในอ่ะกริบๆเลยนะครับภายในนะครับมาพร้อมกับภายในสีดำนะคอนโซลสีดำเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะผมบอกได้เลยว่าภายในเนี่ยใหม่กริบๆแน่นอนคันนี้เอ่อพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังสีดำไม่มีริ้วรอยเลยคันนี้นี่สวยงามมากๆภายในนี่ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยมาดูเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนไม่มีเรื่องให้ติเลยคันนี้ภายในนะเอ่อมีปุ่มปรับโหมดเอ่อเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเลือกโหมดวิทยุสามารถกดตรงนี้ได้รับสายวางสายผ่านตัวเอ่อพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตรงนี้ได้นี่ตรงนี้มีให้ครบเอ่อ หน้าจอตรงนี้ก็เป็นหน้าจอแบบอนาล็อกนะครับสามารถเลือกดูได้มีตัว Trip A Trip B นี่ตรงนี้สามารถเลือกได้ดูได้หมดตรงนี้ ตรง คอนโซลกลางหรือว่าหน้าจอตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดเพลง นี่ ตรงนี้มีให้ครบเป็นจอใหญ่ๆอย่างนี้ คันนี้เนี่ยรอบๆเนี่ยสวยงามมากๆไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับล้อแม็กนี่ก็เป็นล้อแม็กเอ่อขอบสิบหกนะครับมาพร้อมกับยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า ขอบสิบหกนะครับ สีเนี่ยรอบๆเนี่ยสวยงามมากๆเงาๆฉ่ำๆเลย ตัวเกียร์หัวเกียร์เป็นสีดำนะเป็นหนังสีดำนะนี่ตรงนี้ มีโหมดแมนนวลเพิ่มลดเกียร์ได้ เลือกได้ตรงนี้ สำหรับท่านใดที่แบบอยากอยากอยากสปอร์ตหน่อย นี่ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเนี่ยเรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเก็บสัมภาระอะไรได้ครบครันเลยนะครับอุปกรณ์การช่วยเหลือต่างๆ ALTIS คันนี้มีมาให้ครบครับไม่ว่าจะเป็นแม่แรงหรือว่าบล็อกขันขันล้อต่างๆหรือว่ายางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับยางอะไหล่นี่ใหม่ๆเลย นี่ เรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆสำหรับ ALTIS คันนี้ครับ คือปกติอะถ้ารถที่แบบใช้มาแบบเลขไมล์ขนาดเนี้ย บางคันที่ลูกค้าอาจจะไปดูมาเนี่ยเบาะอาจจะมีริ้วรอยปีกอาจจะล้มบ้างอะไรบ้างแต่คันนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า ภายในเนี่ยสวย อย่างพวกเออที่จับอะไรตรงนี้เนี่ยไม่มีเหนียวเลยนะ สวยงาม เบาะหลังนี่ก็สวยงามเหมือนเบาะหน้าเลยครับหนังนี่ไม่มีล้มไม่มีขาดหรือว่าไม่มีริ้วรอยอะไรต่างๆแน่นอนแอร์มีแอร์มาให้ด้วยแอร์หลังแยกกันเลยสองฝั่งหลักๆก็ ถ้าในส่วนของทางด้านหลังนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากออปชันก็จะไม่ค่อยเยอะอะไรมากมายนะครับ ก็มีมีให้ตามที่เอ่อตามที่ควรจะมีแล้วกัน ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า มีแค่แอร์นี่ก็ดีแล้ว เพราะว่าไม่ต้องรอแอร์จากข้างหน้า คือรถมาเหนื่อยๆร้อนๆมีแอร์หลังมาให้เย็นฉ่ำเบาะนั่งสบายมากที่ผมชอบมากเลยคือเบาะสภาพดีมากคันนี้เป็นเบาะสีดำด้วย เออไม่ค่อยเลอะแล้วก็เบาะหลังนี่ดูแลรักษาได้อย่างดีดีเยี่ยมเลยครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ ALTIS หนึ่งจุดหก จี คันนี้นี่ปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยแบบนี้นี่ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ลองทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ลอง มาพูดคุยมาสอบถามกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ